สวัสดีครับพบกับรายการฟาร์มสุขข้างบ้านความสุขเล็กๆของคนรักการปลูกนะครับรายการที่จะพาทุกท่านมาปลูกผักสไตล์คนเมืองแบบง่ายๆครับผมครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมานำเสนอเจ้าตัวนี้นะครับ ก็เป็น ผักหรือว่าพืชสมุนไพรนะครับของทางต่างประเทศเขานะครับก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะครับโรสแมรี่นะครับสืบเนื่องมาจากนะครับผมเป็นคนชอบ พวกย่างเนื้อพวกสเต็กอะไรอย่างเงี้ยมากนะครับก็เลยซื้อมาทั้งเป็นแบบแห้งนะครับแล้วก็เป็น แบบสดนะครับผมทีเนี้ย พอซื้อแบบสดมาในราคาหกสิบบาทอยู่แมคโครนะครับเป็นแพ็คมานะครับก็ได้เยอะมากนะครับ ก็ใช้ไม่หมดนะครับก็ใช้ไม่หมดนะครับใช้ไม่หมดก็เลยเอามา ลองเพาะชำดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับผมโดยวิธีการของผมก็คือผมจะเอาชำใส่ขวดน้ำเลยนะครับไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับก็ทำแบบง่ายๆนะครับก็ตัวนี้นะครับเขาจะมีกลิ่นที่มีเอกลักษณ์นะครับเป็นกลิ่นหอมมากๆนะครับเนี่ย กลิ่นเขาจะหอมนะครับแล้วก็ เนื่องจากกลิ่นที่หอมนะครับสิ่งที่ชอบก็คือแมลงไอ้ตัวดำๆนะครับผมที่ชอบไปกินกระเพราผมอะใบหงิกใบงอหมดนะครับ นั่นแหละครับแมลงตัวนั้นแหละชอบเนี่ยกูดหมดแล้วเนี่ย หงิกงอเริ่มหงิกงอนะครับ ก็ผมลืมดูไปสองวันโดนเลยนะครับผม ครับผมส่วนวิธีการปลูกหรือว่าวิธีการเพาะชำยังไงนั้นก็ไปดูกันในคลิปนะครับผมไปเลยครับ ครับผมวันนี้ก็จะมาดูการเพาะโรสแมรี่นะครับด้วยวิธีการปักชำนะครับอันนี้คือโรสแมรี่นะครับที่ผมซื้อมากินนะครับก็คือซื้อมาใส่สเต็กแค่สองสามครั้งนะครับก็คือไม่หมดนะครับ เนี่ยซื้อมาจากแมคโครนะครับ เราก็จะเอามาทำการเพาะชำนะครับ มันก็จะมีทั้งแบบ ไอ้ที่เป็นแบบนี้ครับเหมือนจะตายแล้วนะครับ ก็จะลองดูนะครับว่าจะสามารถใช้ได้ไหมไหมนะครับผมอันนี้ผมก็จะเลือกเอาที่ที่มันอ่า เขียวๆอยู่นะครับก็จะมีแบบก้านเล็กๆอย่างนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นแบบ อ่าที่มีเป็นก้านใหญ่ๆอย่างนี้นะครับคือก้านเขาเหนียวมากนะครับผมเนี่ยก้านใหญ่ๆอย่างนี้นะครับผมก็จะเลือกเอาอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับผม เนี่ยที่เป็น กิ่งใหญ่ๆไว้ก่อนนะครับส่วนเล็กๆก็ เลือกไว้อีกทีนึงนะครับเดี๋ยวดมนะครับ โรสแมรี่ก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวที่หอมมากนะครับที่บีแล้วก็ดม หอมมากๆนะครับถ้าใครใช้ไม่หมดนะครับไม่อยากปักชำหรือไม่อยากขยายพันธุ์ต่อนะครับสามารถเอาไปตากแดดนะครับแล้วก็ เก็บใส่ขวดโหลไว้ ทำเป็นโรสแมรี่แห้งได้นะครับผมเคยซื้อนะครับแบบ แบบแห้งนะครับ ก็มีขายเหมือนกันอันนี้ก็น่าจะไม่รู้จะงอกหรือเปล่าแต่ เขาน่าจะตายแล้วนะครับแบบนี้ แบบดำแบบขึ้นรานะครับเราก็ต้องเลือกกิ่งที่มันเขียวๆนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาโอเคประมาณนี้นะครับจะได้นะครับทิ้งตั้งเยอะหน่อยดู อันนี้ได้ไหมนี่ ก็มีเขียวแซมๆบ้างน่าจะได้นะครับเนี่ยอันนี้น่าจะได้กิ่งนี้ โอเค เลือกไว้ซะเยอะ ก็มาทำแบบวิธีง่ายๆนะครับ ก็เป็นการเพาะชำในขวดนะครับ อันนี้ก็เป็นขวดโซดาธรรมดานะครับ ผมแนะนำให้เป็นขวดใสนะครับ เพราะว่าเราจะมองเห็นรากเวลาเขางอกนะครับผมน้ำก็เป็นน้ำธรรมดานะครับ ไม่ได้ใช้อะไรนะครับ หรือว่าท่านไหนนะครับ อยากจะใช้น้ำยาแบบเร่งราก สูตรน้ำยาเร่งรากที่ผสมมาผงชูรสกับยาชูกำลังนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับผม อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะครับผมแล้วก็จะมีฟองน้ำนะครับ อันนี้เป็นฟองน้ำหรือว่าจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ เอาไว้อัด ปากขวดเนาะโอเค เลือกกิ่งใหญ่ๆมาเลยนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ กิ่งประมาณนี้นะครับ ก็รีดใบล่างออกเลยครับ ดึงออกเลย ที่จริงผมได้ทำก่อนหน้านี้ไว้เยอะแล้วนะครับ หลายขวดเหมือนกัน อันนี้ก็มาทำให้ดูนะครับ ก็ทดลองก่อนแล้วรู้ว่ามันได้ผลนะครับ ถึงจะมาทำให้ดูนะครับ <laughs> ว่า มันได้ผลจริงหรือเปล่านะครับนี่ครับ ก็ให้ได้ประมาณนี้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ก็เอานะครับ ฟองน้ำของเราเนี่ยครับ ถ้าไม่ต้องการกิ่งนี้ก็ตัดออกเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมตัดออกเลยดีกว่า หักเลย แต่กิ่งเขาเหนียวมากนะครับ เอาไว้กิ่งเดียวก็ได้นะครับโอ้ยกิ่งเหนียวครับ เหนียวมากๆนะครับ เดี๋ยวต้องหาที่ตัดนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงโอเคก็ทำการตัดนะครับผม กิ่งนะครับ ที่ไม่ต้องการออก หามีดเพิ่งเจอนะครับเนี่ย ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ รากเขาก็จะแตกออกตามข้อป้องตรงนี้นะครับ แล้วก็ตามแผลนะครับที่เรา ทำไว้นะครับ โอเค อันนี้ต้นเซลเลอรี่ <laughs> มาบังนะครับ นะครับ ก็เอากะกะเอานะครับ บีบนะครับ ก็ทำแบบง่ายๆนะครับ ยัดลงไปเลยนะครับ เนี่ยครับ เสร็จแล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับ ให้อย่างลึกลงไปประมาณนี้นะครับ ก็เอาตั้งไว้ในร่มนะครับ ไม่ต้องให้โดนแสงนะครับ เพราะว่าถ้าโดนแสงเราจะมีตะไคร่น้ำนะครับ ผมจะทำให้น้ำเรา เน่าเสียได้นะครับ อันนี้ก็ตั้งไว้ในร่มเลยนะครับผม ผมเคยเพาะแบบ ใช้เมล็ดดูแล้วนะครับ อัตรางอกก็ <laughs> น้อยอยู่แล้วนะครับ ยังโตช้าอีกนะครับผม แล้วก็จะได้เป็นต้นนะครับ นานมากๆนะครับ เนี่ย อันนี้ก้านใหญ่หน่อย สมบูรณ์หน่อยครับ ถ้าจะทิ้งก็เสียดายนะครับ เอามาเพาะต่อดีกว่า คราวหน้าเราจะได้ไม่ต้องซื้อนะครับผม หอมตลบอบอวนเลย ทำไปดมมือไปผมอะ <laughs> พวก ได้กลิ่นพวกอะไรอย่างนี้แล้วมัน รู้สึกดีอะครับผม มันหอม มันผ่อนคลายนะครับ หอมเย็นๆ หอมสมุนไพรนะครับ เอากิ่งเล็กออกแล้วกัน เสร็จแล้วนะครับ แค่นี้เองครับ ง่ายมากๆ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวไปดูอ่า ตัวที่ผมได้ทำไว้แล้วนะครับผม ทำไว้ก่อนหน้านี้ขวดหนึ่งนะครับ ครับ ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับผม นี่ อันนี้เพิ่งทำไปเมื่อกี้นะครับ อันนี้พวกที่ทำไปเมื่อกี้นะครับ แต่ขวดนี้ที่ผมได้ทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ นี่ ดูนะครับ ดู เฮ้ย ก็แตกยอดนะครับ แล้วก็ งอกรากนะครับผม ตอนแรกออกมาแค่รากเดียวนะครับ ยาวๆเนี่ย เส้นยาวกว่าเพื่อนเนี่ย อันนี้เขาก็จะแตกออกมานะครับ ตามแบบ ใช่ไหมครับ มันดูยากหน่อยนะครับ เพราะว่า อ่า ต้องดูในขวดนะครับ แตกออกมาตามข้อปล้องของเขานะครับผม นี่ อันนี้สามอาทิตย์นะครับ ประมาณสามอาทิตย์นะครับ รากยาวนะครับ เดี๋ยว ผมรอให้แบบรากเขาเต็มกว่านี้ก่อนนะครับ แล้วผมจะ ย้ายลงดินปลูกนะครับผม โอเคครับ ถือว่าเป็นการเพาะแบบ ง่ายมากๆนะครับ โรสแมรี่ก็เป็นผัก สมุนไพรเมืองนอกอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ผมชอบมากๆ ครับผมนี่ก็คือโรสแมรี่นะครับ ผมก็ได้แตกยอดใหม่ออกมาแล้วนะครับ ผมก็แตกยอดใหม่มาแล้วนะครับ สันนิษฐานว่าจะรอดนะครับผม เนี่ยออกมามาสองแง่งนะครับ อันนี้ก็แตกยอดใหม่มาแล้ว ก็น่าจะรอดนะครับผม อันนี้ก็หมั่นพรวนดินบ่อยๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ ฝนตกบ่อยครับ ผมก็ทำให้ดินเราแน่นแน่นไวนะครับ ถ้าไม่ใส่พวกแกลบพวกอะไรเข้าไปเนี่ย ดินเราจะแน่นไวมากนะครับ ปรุงดินหน้าฝนควรจะใส่แกลบเผาเพิ่มเข้าไปสักประมาณหนึ่งส่วนนะครับ เพื่อให้ดินเรานะ มีความโปร่งนะครับ ระบายน้ำได้ดีเนาะ หรือว่า ใครจะมีวัสดุที่แพงๆพวกเพอร์ไลท์ vermiculite อย่างเงี้ย เพอร์ไลท์ vermiculite เนี่ยใส่เข้าไปได้นะครับ ให้มันโปร่งๆเข้าไว้พวกหินภูเขาไฟครับผม โอเค นี่ก็ ถือว่า ประสบผลสำเร็จนะครับ ในการชำเจ้าตัวนี้นะครับโรสแมรี่นะครับผม ก็จะมีใบอันนี้ แห้งๆตรงปลายบ้างนะครับ เพราะว่าเกิดจากความร้อนนะครับผม อันนี้ผม ก็อันนี้เป็นใบเก่าของเขาอะครับผม ตอนที่ผมชำ <laughs> ตากแดดนิดนึงนะครับ ก็โดนแดดเขาก็จะมีเซนซิทีฟกับแสงมากนะครับ อันนี้ผมปลูกในกระถางสิบนิ้วนะครับผม ยอดสวยๆเลยนะครับ โรสแมรี่เกิดจากการชำได้ผลนะครับผม ดูแลไม่ยากครับ ขยายพันธุ์ง่ายด้วย แต่แพงนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปสรุปคลิปกันนะครับ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับวิธีการปลูกโรสแมรี่ของผมนะครับผมอ่า ผมเคยซื้อเมล็ดนะครับ มาปลูกนะครับ มาเพาะนะครับ เพาะไม่ขึ้นนะครับผมผมก็เลยเปลี่ยนวิธีนะครับ เอาวิธีนี้แหละนะครับ ง่ายดี แล้วก็ได้ผลดีด้วยนะครับ การชำนะครับ ที่จริงผมชำไว้หลายต้นนะครับ แต่ที่รอดจากแมลงมาได้ก็เหลือแค่ต้นเดียวนะครับ <laughs> เนี่ยก็กำลังแตกนะครับ แตกยอดออกมายอดอ่อนๆเล็กๆนะครับผม ก็มีความหวังครับ ได้ผลดี <laughs> การเพาะชำแบบนี้ง่ายด้วยนะครับ สะดวกด้วยนะครับ แล้วก็หาซื้อไม่ต้องสั่งซื้อเมล็ดพันธุ์นะครับ ก็เดินเข้าไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตก็เอาโรสแมรี่ที่สดเนี่ยครับ เอามาตัดๆอย่างที่ผมทำให้ดูนะครับ ก็ปักชำลงในน้ำเลยง่ายๆนะครับ ก็รอประมาณสามอาทิตย์นะครับผมเขาก็จะงอกรากออกมา แล้วจากนั้นเราก็เอาลงดินแบบนี้นะครับ เนื่องจากเขาเป็นไม้เป็นผักเป็นสมุนไพรต่างประเทศเมืองหนาวนะครับผมเขาก็ค่อนข้างชอบอากาศเย็นนะครับ เราก็เอาไว้ใต้สแลนนะครับพรางสแลนให้เขาด้วยนะครับผมไม่งั้นถ้าโดนแดดแล้วใบดูไม่ได้เลยเหรอครับไม่นะครับผมปลายใบจะเป็นสีน้ำตาลนะครับผมก็คือใบไหม้นะครับผมโอเคคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับการปลูกโรสแมรี่นะครับปลูกได้ง่ายๆเอาไว้ใช้ในบ้านนะครับ เพราะว่าอืมส่วนตัวผมเราใช้บ่อย แต่บางท่านก็นานๆทีได้ใช้อะไรเงี้ยครับ ก็ปลูกไว้ก็ไม่ต้องซื้อครับผมก็ในการใช้ครั้งหนึ่งมันก็ใช้ปริมาณไม่เยอะเนาะก็ใช้แค่นิดๆหน่อยๆนะครับผมครับผมคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อที่จะแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับ แล้วผมมีไอ้นี่ด้วยสมาสมาชิกช่องนะครับผมพรีเมียมก็ถ้าท่านไหนอยากสนับสนุนนะครับ ให้ช่องของผมทำคลิปดีๆต่อไปก็สนับสนุนได้นะครับ เป็นรายเดือนนะครับ ก็จะมีแพ็กเกจให้เลือกนะครับ รายเดือนจะมี ยี่สิบ บาท สามสิบ บาทอะไรก็ว่าไปนะครับผมก็สมัครได้นะครับ ซึ่งตัวนี้จะไม่มีโฆษณานะครับผมเดี๋ยวผักชนิดต่างๆ หลายๆชนิดนะครับผมผมก็กำลังถ่ายอยู่นะครับกำลังทำคลิปอยู่ เพราะว่าก็ทยอยโตกันนะครับผมแต่ก็ยังไม่โตแบบที่จะเก็บผลผลิตได้คลิปก็เลยยังไม่คลอดนะครับ ก็รอกันไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะหาสาระความรู้เรื่องการปลูกผักมาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณทุกท่านที่ Subscribe ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูเข้ามาชมช่องผมนะครับ ดูแล้วแชร์ด้วยจะดีมากนะครับผม <laughs> สวัสดีครับ